เฮ้ย ดึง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  ค่ะ จะคุยแล้วเหรอลูกภาดาสามเดือนแล้วครับ สามเดือนแล้วครับ ว้าย ดึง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  ดึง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  จะเอ วะ วะ อืมอืม พ่อไม่มาสักทีเลยเนาะ พ่อมาช้าจริงเลย ใช่ไหมลูก ภาดารออยู่เนี่ย เมื่อไหร่จะมา เนาะ พี่อัญญาเมื่อไหร่จะมาเนี่ยไปนานแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เนาะ ใช่ไหมครับ บอกมาเร็วๆ พี่อัญญามาเร็วๆ ปุ๊บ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  โอ้ ไหน ยังไง อือ